Okay. Ой! Ого! Oh. สวัสดีครับเพื่อนวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับตอนเราเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ครับผมและวันนี้ฮะผมอยู่ในป่านะครับผมผมกําลังจะเข้ามาสํารวจนะฮะก็ครั้งหนึ่งนะที่ผมกับช่อง f p เคยมาเอาชีวิตรอดในการนอนที่หน้าผานะแล้วตอนนี้นะผมจะเอาเป้นะครับขึ้นไปผูกแล้วก็ไปสํารวจดูว่าวันนี้เราจะไปปรับพื้นที่หรือว่า เร็วๆนี้นะผมอาจจะมานอนเอาชีวิตรอดในตอนกลางคืนก็ได้นะแต่วันนี้ผมแค่มาสำรวจนะเพื่อนนะก็วันนี้สังเกตดูว่าในป่านะครับค่อนข้างจะชื้นเลยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่ผมเห็นว่าเหมือนน้ําจะไหลด้วยนะเพื่อนนะเนี่ยผมนี่ก็จะเป็นพวกโขดหินใหญ่ๆแบบนี้เลยนะนะครับผมแล้วก็ถ้าฝนตกมาเนี่ยน้ําที่นี่คงจะ ขึ้นแน่นอนแต่ตอนนี้น้ำมันไม่ขึ้นนะน้ำยังไม่มีแสดงว่าฝนไม่ตกนะเพื่อนไมไ่ตกหลายวันก็ทําให้ที่นี่แห้งไปแล้วนะแต่นานแล้วนะผมกับเอวิเคยมานอนนะครับครั้งหนึ่งนะครับเรามา4คนนะครับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโอ้นี่ครับผมนี่ไงน้ํายังมีอยู่เพื่อนนะนี่ผมโอ้ลําธารนึำำนสวยนเหมือนเดิม ก็สังเกตดูว่าผลไม้นี่นะฮะน่าจะเป็นพวกพวกลิงพวกอะไรนะมันแน่าจะกินแล้วก็หล่นลงมานี่ครับผมแนวสะอาดมากครับผมใสยเย็นเลยถ้าผมจะไม่ผิดนะต้องขึ้นตรงนี้แหละแต่ต้นเนี้เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีขึ้นไปเพราะว่านะผมถือกล้องเองแล้วก็จะถ่ายเองนะแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายภาพออกมาเป็นยังไงบ้างยังไงก็โอเคเดี๋ยวด,ดูไปกับผมเลย เดินไปข้างบนนะเพื่อนครับผมสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าด้วยไหมเป็นน่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์นะเพื่อนนะรอยเท้าเล็กๆไม่แน่คือรอยเท้าอะไรนะเฮ้ยงูว่ะเพื่อน chương luôn, đấy, còn đứa kia nè, hái về tua tua đen đen à, bạn, tua màu đen đen đấy, เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนขึ้นไปข้างบนต่อครับผมแม่จะไม่เข้ากระเป๋านะ <c oughs> เข้าไปยุ่งเลยนะโอ้ยผมไปลุยกันต่อครับผมเฮ้ยตรงไหนวะเดี๋ยวนะน่ากลัวเป็นงูอะไรไม่รู้นนะตัวดแดงๆครับผมโอ้ยก็ <c oughs> ก็นะครับผมใส่รองเท้าบูทมานะเพื่อนนะต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะผมไม่มีใครมา,มาเป็นเพื่อนด้วยก็ต้องระมัดระวังครับในการเข้าป่าแบบนี้เราไม่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราอาจจะมีสัตว์ร้ายหรือว่าอะไระต้องถ้าเรามัวแต่ดูกล้องอาจจะทําให้เกิดอันตรายได้นะผม,มค่อยๆไปนะโอเควยังไงของกําลังใจด้วยนะถ้าเพื่อนชอบแบบคลิปแบบนี้นะผมคลิปผจญภัยหรือว่า คลิปขึ้นเขาอะไรอย่างนงี้นะยังไงก็ต้องขอกำลังใจด้วยโอเค,อเค,อเคนี่ผมนี่น่าจะถึงละโอ้โหเป็นทางชันมากน,นี่ผมผมขึ้นมาจากตรงนู้นนะ ที่ผมนอนนอนไม่ได้คืนนั้นนะตรงนี้เลยครับผมถ้าเราก่อไฟกันตรงนี้นี่ฮะนี่ไงนี่เป็นขวดเป็นแก้วที่ผมทําไว้นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูผมสลักชื่อด้วยนะไม่แน่ใจอันไหนของผมโงผมจะมีชื่อสลักด้วยนี่ผมก็ผมกับพี่ไกด์พี่ขวัญพี่เจ นะครับเรามานอนกันตรงนี้นะผูกเปยน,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 นอนตรงนี้เนี่ยเราผูกเปยนอนตรงนี้พี่ไกด์ผูกเปยนอนตรงนู้นโอเคเดี๋ยวไงผมจะทําความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับผมกลัวเผื่อมีงูมีอะไรนะ ผมต้องก่อไฟแบบนี้นะว่ายุงที่นี่เยอะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะปลูกเปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปลูกเปตรงนี้เนะี่ยตรงนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้หลบอยู่ในเปนะถ้าไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับยุงเยอะโอเค ก่อนนี้ยุงเยอะมากครับเพื่อนยุงเข้ามาแล้วผมโอ้โหถ้าเราไม่มีมุ้งแบบนี้นะเพื่อนนะเข้ามาเยอะมากครับผมขนาดผมแกงมุ้งนี้นะยิงเข้ามาเลยนะ ยอดจริงนี่ฮนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าผาที่ผมเคยเอาชีวิตรอดกับทีมเอ็มซแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะตอนนี้ผมก่อไฟไล่ยุงอยู่ครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย <ừ. S 2> ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมมานอนเอาชีวิตรอดก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะหาวิธีครับผมแต่ตอนนี้แต่วันนี้ผมไม่ได้นอนนะ วันนี้ผมแค่เดี๋ยวมาทําอาหารแล้วก็ผมมีเนื้อมาแล้วก็เดี๋ยวมาย่างเนื้อเดี๋ยวลองดูนะว่าผมจะทำอะไรยุงครับยุงเข้ามาละเนี่ยเยอะมากเนี่ย นี่ครับผมย่งหมูใส่เกลือนะเพื่อนนะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่กินในป่านี่ผมโคตรอร่อยเพื่อนถ้าเราได้กินอะไรที่อยู่ในป่าแบบนี้นะเพื่อนนะคือมันได้บรรยากาศหมดเลยเพื่อนเห็นไหมได้ยินเสียงจักรจันเห็นไหมฮะได้ยินเสียงจักรจันได้ยินเสียงคางคกอ่างกบอะไรพวกนี้นะนี่ผม ธรรมชาติกับบรรยากาศชิวๆนะ oh. โอเคครับเพื่อนก็นี่นะครับเนื้อก็สุกแล้วนะครับเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันครับผม okay. นั่งตรงนี้แล้วกันกับบรรยากาศนะโอ้โ oh ห oh oh. นี่ฮะใต้โขดหินโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรามาทานเนือ้อด้วยกันครับผมโอเคกินด้วยกันนี่เลย 嗯。Mm. โอเคผมเพื่อนตอนนี้ก็ผมกินเนื้อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะฮะได้สำรวจที่ <c oughs> ผมกับเอ็มเฮงซี C นะครับได้เอามาชีวิตรอดที่นี่ด้วยกันนะครับหนึ่งคืนในะที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาสำรวจว่าสถานที่เป็นยังไงนะฮะแล้วก็ตอนนี้เหมือนเดิมนะฮะสถานที่ก็คือแค่จะจะ,จะลุกขึ้นนะฮะเพราะว่าน่าจะฝนตกนะเป็นฤดูฝนแล้วก็ทําให้ต้นไม้จเจริญเติบโตนะโอ้เพื่อนนี่อ้ ก็เป็นธรรมชาตินะฮะที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็เขียวไปหมดเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาสำรวจนะสถานที่อะไรต่างๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะเห็นผมทำคลิปแนวนี้อีกนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็นี่ตรงที่พี่ไก่เคยนอนตรงนั้นนะก็บรรยากาศสุดยอดเลยนะที่พี่ไก่นอนตรงนั้นที่ผ่านมาแต่ผมนี่ฮะผมกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้แล้วก็ผูกเปตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวเก็บอุปกรณ์เก็บที่พักอะไรต่างๆก่อนเนาะแล้วก็ต้องไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ